สืบรัก ทะเลใจ ตอนที่สิบ อาเมนตา ผู้กองหนุ่มผายมือให้แพรชมพูเดินตามเข้าไปนั่งในห้องทำงานตัวเอง ขณะที่ตินนั่งคุยกับนายตำรวจอีกคน ป่านนี้แล้วยังไม่มีวี่แววอะไรเลยเหรอคะ ท่านนี้โดนพวกลัทธิบ้านั่นลักพาตัวไปจริงๆ ป่านนี้คงลำบากแย่ ใจเย็นๆนะครับ ผู้ห่วงเพื่อนค่ะ ใจเย็นไม่ไหว ถ้าเพื่อนสองคนของผู้กลับบ้านปลอดภัย ผู้ก็กลับกรุงเทพได้อย่างสบายใจ ผู้กองชนะเข้าใจความรู้สึกของหญิงสาว แต่เมื่อนึกถึงตนเอง เขาก็ไม่ใช่คนพื้นที่เช่นกัน เขาถูกคำสั่งย้ายจากกรุงเทพ ก็เพราะต้องมาสืบเรื่องราวลัทธิประหลาดที่เป็นข่าวใหญ่ในขณะนี้ คุณชมพู่ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด เขารับคำหนักแน่น ขอบคุณผู้กองค่ะ อย่างน้อยผู้ก็สบายใจ ว่ามีคนคอยตามเรื่องให้ เธอยิ้มเฝื่อนๆ แล้วจะรอฟังข่าวดีนะคะ ครับ ผู้กองหนุ่มรับคำพร้อมหยิบปากกา มาจดเบอร์โทรศัพท์แล้วยื่นให้แพรชมพู เมื่อวานผมลืมให้ไป มัวแต่คุยเพลิน นี่ครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม มีอะไรก็ติดต่อมาได้ทุกเวลา คำพูดและรอยยิ้มที่ดูอบอุ่นทำให้แพรชมพูใจชื้น เธอรับแผ่นกระดาษจากเขา จะกลับบ้านได้หรือยัง เสียงขุ่นๆที่แทรกดังมาจากข้างหลัง ทำให้หญิงสาวแหงนมองแล้วก็รีบดีดตัวลุก เมื่อเห็นตินยืนทำหน้าตึงอยู่ข้างหลัง เธอรู้ดีหากยังขืนชักช้าอิดออดเขาทิ้งเธอไว้ที่นี่แน่ ผู้กองชนะรีบลุกขึ้นทักทายผู้มาใหม่ สวัสดีครับคุณติน สวัสดีครับ ตินตอบผู้กองชนะแล้วหันมาทางแพรชมพู ใช้สายตาจ้องเธอเชิงตำหนิพร้อมกล่าว ถ้ายังไม่เสร็จธุระก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านเองก็แล้วกัน ผมขอตัวนะครับผู้กอง เขาหันมาบอกผู้กองชนะในประโยคหลัง แล้วก็ก้าวผ่านหน้าเฉียดเอาคนร่างเล็กที่ยืนบังหน้าทางออกอย่างตั้งใจ จนเธอเซเสียหลักนิดหน่อย จึงกลายเป็นว่าเปิดทางให้เขาโดยปริยาย เฮ้ย เดี๋ยวสิ จะทิ้งฉันไว้แบบนี้ไม่ได้นะ รอก่อน รอด้วย ตินก้าวเท้าเดินออกจากสถานีตำรวจไปยังลานจอดรถ แอบเห็นเธอรีบล่ำลานายตำรวจหนุ่ม แล้ววิ่งตามเขาออกมาพลางนึกสะใจ จุนจ้านดีนัก ใจคอจะทิ้งฉันให้นั่งรถแท็กซี่จริงๆหรือไง จะให้บอกคนขับแท็กซี่ว่าไปส่งตรงไหน ถนนหนทางที่นี่ฉันก็ยังไม่รู้จัก สตุ้งสตางค์ก็ไม่มีติดตัวสักบาท โทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้พกมา เบอร์ที่บ้านคุณฉันก็จำไม่ได้ แล้วถ้าเกิดหลงทางขึ้นมาอีก ใครจะรับผิดชอบ เธอบ่นเมื่อเร่งเท้าจนมาถึงเขา พูดอย่างกับไม่เคย ถึงฉันเคยหลง แต่ก็กลับบ้านได้แล้วกัน เก่งนี่ ไม่ต้องมาทวงบุญคุณ ถ้าคุณไม่ไปตาม ยังไงฉันก็ ก็ ก็อะไร เขาทำเสียงยียวน เพราะวันนั้นจำได้ติดตาว่าเห็นเธอกลัวจนตัวสั่น ลอบเดินตามเธอสักพัก เผื่อเธอมีทางออกอื่น แต่เพราะวันนั้นมีฝนตกหนัก ไม่มีใครออกจากบ้าน ถนนหนทางจึงโล่ง บ้านช่องละแวกนั้นก็ปิดประตูเงียบก็นึกสงสาร แต่อย่างว่าคนดื้อให้ซักยังไงยังไงก็ปากแข็งไม่ยอมรับความจริงอยู่ดี ก็รอมันอยู่แถวๆนั้นแหละ เผื่อจะเจอใครสักคนที่ใจดีกว่าคุณ ตินหัวเราะหึ่ๆแล้วเดินไปที่รถ ไม่คิดจะสนใจคำบ่นเธออีก แพรชมพูวิ่งตามมาติดๆ ส่งเสียงบ่นกระปอดกระแปด คนบ้าอะไรเดินเร็วชะมัด ชายหนุ่มเปิดประตูรถเข้าไปนั่ง ประตูรถอีกด้านก็ถูกกระชากเปิด เขามองแล้วเหยียดมุมปากขึ้น ก่อนบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ แกล้งเร่งให้คนหัวดื้อปากเก่งกระโดดขึ้นรถไวๆ คุณนี่มันใจดำจริงๆ เธอต่อว่าเขาพลางเอนหลังพิงเบาะ ถอนหายใจเฮือกๆ อย่างคนหมดเรี่ยวหมดแรง เฮ้ย รู้อย่างนี้แล้วก็นั่งรถกลับกรุงเทพไปสิ เงินไม่มีก็ยืมผู้กอง เขาคงยินดีให้ยืม แล้วเผลอๆ จะเต็มใจขับรถพาไปส่งด้วยตัวเอง แน่นอน ผู้กองชนะใจดี ที่แน่ๆ เขาใจดีมีเหตุผลกว่าคุณ แล้ววิ่งตามฉันมาทำไม ไม่อยู่ซะที่สถานีไปเลย เขาทำเสียงไม่พอใจ กระชากรถออกตัวแรง จนแพรชมพูที่กำลังขยับเปลี่ยนท่านั่งใหม่ หงายหลังกระแทกเบาะ ขับเบาๆหน่อยสิ นี่มันในสถานีตำรวจนะ นั่นนั่นนั่น รถสวนมา อย่าเพิ่งเลี้ยวไปสิ อย่า ไว้ แพรชมพูรีบคาดเข็มขัดนิรภัย แล้วยึดที่จับไว้มั่น คือนั่งสบายๆ หัวเธอหม่งคอนโซลหน้ารถแน่ๆ ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุ ตินยิ่งเร่งเครื่อง แล้วเลี้ยวเข้าซอกซอยจนเธอเหวี่ยงไปมา อยากตายนะหรือไง นี่มันถนนในเมืองนะคุณ เธอต่อว่าเขาที่วิ่งเร็วราวแข่งขัน ซ้ำถึงสี่แยกไฟแดง มีสัญญาณให้จอดเด่นชัดก็ยังไม่คิดชะลอ แต่เหยียบเบรกกระทันหันเหมือนจงใจแกล้งให้เธอทิ่มคอนโซล เป็นบ้าไปแล้วหรือไงอ่ะ ขับรถแบบนี้เดี๋ยวก็ตายหมดหรอก กลัวเหรอ ใครบอกฉันกลัว เธอเถียง แค่ไม่อยากให้ประมาทจนคนอื่นเดือดร้อนก็เท่านั้น เขาหันมาหรี่ตามอง จากนั้นก็ตวัดพวงมาลัยรถเลี้ยวซ้ายอย่างกระชั้นชิด ไม่คิดจะแตะเบรก เป็นเหตุให้คนนั่งข้างๆ ไหล่กระแทกกับประตู เฮ้ยคุณ ขับให้มันช้าๆลงกว่านี้หน่อยจะตายหรือไง อุ๊ย ว้าย ระวัง แพรชมพูยกมือปิดตา เมื่อเห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งย้อนเลนมา เลี้ยวหลบลงข้างทางแทบไม่ทัน ย้อนศรดีนัก ไม่เหยียบให้เละก็บุญเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ถ้าเขาไม่หักหลบอาจถึงตายได้เลยนะ คนพูดหน้าตาตื่นตกใจไม่หายที่เห็นชีวิตคนเฉียดฉิวกับความตาย ก็ดี จะได้รู้จักจำกฎจราจร ตินพูดหน้าตาเฉย ฆาตกรชัดๆ เธอหันมาตะคอก แล้วผลักหน้าชายหนุ่มกลับไปที่ท้องถนน หน้าฉันไม่ใช่ถนน จะได้มัวจ้องเวลาขับรถ อืม จะว่าไปก็คล้ายๆเหมือนกันนะ เขาแกล้งแหย่ ใจอยากจะแกล้งอีกสักพัก แต่เห็นเธอนั่งหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เลยนึกสงสาร ความจริงเขาก็ไม่อยากทำหรอก แต่ช่วยไม่ได้ เธอดันมายั่วโมโหเขาทำไมล่ะ ตินยังไม่ลดความเร็ว แต่เลี้ยวออกนอกถนนนอกเมือง การจราจรไม่จอแจวุ่นวายเหมือนเมื่อครู่ แพรชมพูจึงถอนหายใจอย่างโล่งใจ หน้าคนนะ จะไปคล้ายไปเหมือนถนนตรงไหน ตินพ่นลมทางจมูกก่อนตอบ ฮึม ก็เหมือนตรงที่หนา ด้าน แล้วก็ทนไง เฮ้ย นี่คุณด่าว่าฉันหน้าด้านเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย ผู้ชายอะไรปากจัดชะมัด แพรชมพูร้องด่าอย่างลืมตัว เธอกับเขาเจอหน้ากันไม่ถึงสามวัน คุยกันจริงๆจังๆ เหมือนคนอื่นๆก็ไม่เคย แล้วเขาเอาอะไรมาตีความว่าเธอเป็นคนหน้าด้าน หน้าหนา หน้าทน เหมือนกับถนนหลวง เธอปากหวานนักนี่ เขาประชด แน่นอน ฉันจะพูดดีกับคนที่ดีกับฉัน ฉันก็เป็นแบบนี้ โหด ป่าเถื่อน แล้วอะไรอีกนะ อ๋อ อ๋อ เวลาโกรธจะจับมาซ้อมจนปางตายสินะ ใบหน้าเข้มๆหันมามองเธอ ฉันแย่ขนาดนั้น เธอยังจะวิ่งไล่ตามขึ้นรถมาอีก อันที่จริง เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิต ฉันว่าเธอน่าจะนั่งรถกลับกรุงเทพซะตั้งแต่วันนี้ ตกลงไหม เดี๋ยวฉันไปส่ง ให้ยืมเงินค่ารถด้วย ไม่ต้องมายืมดีกว่า ฉันให้ไปเลยแล้วกัน เขายื่นข้อเสนอ ละสายตาจากท้องถนน เหลียวกลับมามองหน้าคนฟังแวบหนึ่ง ก็เห็นเธอมองค้อน แล้วทำตาประหลับประเหลือก อารมณ์แบบนี้ของเธอ เขาก็พอจะเดาออกว่าคำตอบนั้นมันจะมายังไง ฉันพูดจริงนะ ตินย้ำความประสงค์ หากกล่อมเธอสำเร็จ เธอยอมกลับ เขาจะรีบไปส่งที่ท่ารถทันที เพราะถ้าเธอกลับไป เขาก็ไม่ต้องมาคอยเถียง คอยตอบคำถามที่ชวนทะเลาะจากเพื่อนบ้าๆบองๆของน้องสาว ฝันไปเถอะ ฉันจะไม่ไปไหน ถ้าไม่เจอนี้กับอิสระ อีกอย่างกระเป๋าเสื้อผ้าข้าวของของฉันก็ยังทิ้งไว้บ้านคุณ ฉันใช้แต่ของดีๆทั้งนั้น จะให้ทิ้งเกะกะเรี่ยราดไว้ที่นี่ได้ยังไง แค่กระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์มือถือ ชาวบ้านชาวช่องเขาก็พกกันทั้งนั้น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ ไม่เกี่ยวหรอก ถ้าเธอไม่มานั่งบ่นโวยวายให้หนวกหูในรถฉัน แพรชมพูตีหน้ายักษ์ใส่เขา แต่ไม่กล้าพูดมากอีกเมื่อเห็นสีหน้าตินตอนนี้ เพราะหากเขาโกรธแล้วเขาจอดรถไล่ลงกลางทางคงแย่ ส่วนนี้อยู่ตรงไหนของซีกเกาะภูเก็ตก็ไม่รู้ รอบตัวตอนนี้มีแต่ทะเลกับขุนเขา ก็ฉันรีบ ถ้าไม่ทำอย่างนี้จะทันเหรอ ถ้าบอกให้รอแล้วคุณจะรอฉันหรือไงเล่า หญิงสาวหาคำแก้ต่าง ทั้งๆที่เรื่องการลืมของสำหรับเธอนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นประจำจนกลายเป็นเรื่องปกติ พูดจบก็ลอบสังเกตชายหนุ่ม แต่เห็นเขานั่งเงียบ เธอจึงวกเข้าเรื่องที่อยากคุย เพราะอยากให้เขายอมอ่อนข้อให้กับตำรวจ อย่างน้อยก็พูดขอร้อง หรือหาวิธีกระตุ้นการทำงานของเจ้าหน้าที่ ยัดเงินใต้โต๊ะหรืออะไรก็ได้ ที่มันพอจะช่วยให้การตามหาตัวนิรชากระเตื้องขึ้น เรื่องติดสินบนเจ้าหน้าที่ เธอรู้ว่าผิด แต่ก็อาจจะดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ผู้กองเขาอุตส่าห์รับปากว่าจะช่วยตามนิรชาให้นะ ทำไมคุณไม่ยอมเสียเวลาคุยกับเขาสักหน่อยล่ะ ประโยคที่หญิงสาวเอ่ยกับเขา ตินเพียงแค่ชายตามอง แล้วก็หันไปสนใจเส้นทางตรงหน้าอย่างเดิม จนเธออยากจะบีบคอเขาให้ตายคามือ คนไม่มีน้ำใจ ผู้กองอุตส่าห์รับปากจะช่วยแท้ๆ ยังทำไม่รู้ไม่ชี้ ถึงคุณไม่ยินดียินร้ายอะไรกับผู้กอง อย่างน้อยรู้จักกันไว้ก็ยังดี เขาสัญญาแล้วว่าจะช่วย ทำไมฉันต้องเชื่อเขา ตินไม่เชื่อว่าผู้กองจะทำตามที่สัญญา ดูเขาเป็นคนเจ้าสำอางและดูมาดเยอะ เขาเห็นในตาของผู้กอง สายตาที่จ้องมองแพรชมพูก็พอจะเดาออก ผู้ชายคนนี้เจ้าชู้ไม่ใช่เล่น เพิ่งจะย้ายมาใหม่ๆ อาจจะไฟแรงก็แค่ช่วงหนึ่ง พวกตำรวจมาใหม่หลายคนก็มักไฟแรงกับตำแหน่งใหม่เสมอ พอเก่าๆไปลายก็ออก เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด ตินเห็นแพรชมพูนั่งเงียบไป จึงหันมามองแล้วส่ายหน้า เพราะคิดว่าเธอนอนหลับไปอีก แสงจากดวงตะวันเริ่มโพลเพล ดวงไฟถนนค่อยๆกระจายแสง สองข้างทางเริ่มมีสีสัน แสงไฟหลากสีในยามค่ำคืนของภูเก็ต ส่องประดับสวยงามสร้างอารมณ์สุนทรี แต่เวลานี้หัวใจของเธออับเฉาเมื่อคิดถึงเพื่อนทั้งสอง หญิงสาวถอนหายใจอย่างเซ็งๆ ได้แต่ภาวนาให้ผู้กองตามหานิรชากับออสให้พบ เธอรีบยกมือปาดแก้มโดยเร็ว เมื่อน้ำตาเริ่มไหล เพราะไม่อยากให้ตินเห็นและมาดูแคลนในความอ่อนแอของเธอ รุ่งเช้าขณะที่พิมพ์ชนก เลขาและพนักงานที่กล้าต่อปากต่อคำกับนายจ้างอย่างตินกำลังก้มหน้าก้มตาทำงาน ก็รีบผุดลุกออกจากเก้าอี้เมื่อเสียงผลักประตูดัง เธอส่งรอยยิ้มหวานให้แขกผู้มาเยือนพร้อมปรี่เข้ามาหาทันที สวัสดีค่ะผู้กอง ลมอะไรนะ ฉันกล้าหอบผู้กองมาถึงที่นี่ ว่าแต่มาหาเพราะคิดถึง หรือว่ามีอะไรให้คนสวยรับใช้คะ เอ๊ะ หรือว่าจะมาจับใครแถวๆนี้ พิมพ์ชนกเอ่ยต้อนรับผู้กองชนะที่ก้าวเข้ามายืนยิ้มอยู่ในสตูดิโอ มาจับโจรปล้นใจครับ
แหม ชักอยากเห็นหน้าโจรคนนั้นแล้วสิคะ
พิมพ์ชนกพูดจีบปากจีบคอพูดยอผู้กองหนุ่มอย่างเอาใจ
หัวใจคนระดับผู้กองคงจะปล้นยากนะคะ ไม่งั้นป่านนี้คงมีคนมาครอบครองไปแล้ว
ผู้กองชนะหัวเราะ <laughs> พูดซะผมเขิน ใครจะมาสนใจคนอย่างผมครับคุณพิมพ์ คุณตินอยู่ไหมครับ เขาเริ่มพูดอย่างเป็นการเป็นงาน พิมพ์ชนกทำปากยู่เมื่อรับรู้จุดประสงค์ของนายตำรวจหนุ่ม
โธ่ นึกว่ามาหาเรา
เธอแกล้งปั้นหน้าบึ้งตึงก่อนตอบ
อยู่ค่ะ นอกจากออกไปถ่ายรูปกับลูกค้าแล้ว ก็มีแต่อยู่บ้านกับที่ทำงานเท่านั้นแหละค่ะ ที่เจ้านายของพิมพ์จะไป เดี๋ยวพิมพ์เรียกให้นะคะ แล้วผู้กองจะรับน้ำอะไรดีคะ น้ำเปล่า น้ำชา กาแฟ หรือน้ำใจจากคนสวยๆอย่างพิมพ์
ไม่เป็นไรครับ เขายิ้มให้กับอารมณ์ขันของเลขาคุณติน
แหม ถ้าอย่างนี้แสดงว่าคงดับกระหายด้วยน้ำตาของหญิงสาวเป็นประจำสินะคะ ฮ่า ผู้กองนี่แหละก็
โห นั่นก็เกินไปครับ ผมต่างหากที่ถูกหักอก
ตาย ใครชักอาจหาญชาญชัยเสียขนาดนั้น
ผู้กองชนะยิ้มแล้วในใจก็นึกไปถึงหน้าตาเล็กๆจิ้มลิ้มและดูโกโก้ของใครบางคน เอาเถอะ แม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่สนใจ แต่เขามั่นใจว่าตัวเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครหรอกน่า พิมพ์ชนกขอตัวไปตามตินแล้วกลับออกมาพร้อมชาสองถ้วยวางไว้ที่โต๊ะ ก่อนจะโปรยยิ้มแล้วเดินตัวปลิวไปยังโต๊ะประจำตำแหน่งของตัวเองเพื่อทำงานต่อ อีกสักครู่ตินจึงออกมาจากห้อง สภาพผมเผ้าดูยุ่งเหยิงพอๆกับหน้าตา มีอะไรคืบหน้าหรือครับ เสียงเขาทุ้ม ดูมีร่องรอยความขุ่นข้องหมองใจ เอาแบบตรงๆหรืออ้อมๆล่ะครับ ผู้กองชนะย้อนถาม ตินนั่งลงตรงโซฟาฝั่งตรงข้ามเขาอย่างช้าๆ แต่ที่แน่ๆ ดวงตาเหมือนเสือนั้น จ้องแขกผู้มาเยือนอย่างไม่เป็นมิตรเอาเสียเลย ผมเดาว่าผู้กองคงรู้ว่าผมไม่ชอบเล่นลิ้น งั้นก็ดีครับ คุยเร็วจบเร็ว ผู้กองชนะยิ้มแบบเห็นฟัน ผมได้ข่าวว่าคุณจะเดินทางไปที่เกาะรำพา ตินขมวดคิ้วแววตาสงสัยครุ่นคิด แล้ว คุณจะไปนานเท่าไหร่ นี่มันงานผม คงไม่จำเป็นต้องตอบผู้กองมั้งครับ เว้นแต่ว่าคุณจะมาร่วมเป็นหุ้นส่วนของสตูดิโอนี้ซะก่อน ผู้กองชนะหัวเราะ ยกถ้วยชาขึ้นมาจิบเล็กน้อยก่อนถามยิ้มยิ้ม เฮ้อถ้าคุณเป็นคนระมัดระวังตัวขนาดเนี้ย ผมว่าบางทีเราอาจเป็นทีมเดียวกันได้นะ ทีม ครับ ทีมเดียวกัน ประเภทไหน ทีมสายลับ ผู้กองชนะยิ้ม และบางทีมันอาจเกี่ยวข้องกับน้องสาวของคุณด้วย กล้ามเนื้อบนใบหน้าของตินกระตุกเบาๆ เมื่อได้ยินอีกฝ่ายพูดถึงน้องสาว ยังไง อย่าหาว่าผมระแวงมากเกินไปนะ แต่ผมติดตามคดีอเมนต้ามานานแล้ว และเกรงว่ามันอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกาะรำพา ผู้กองชนะลองหยอดเพื่อดูปฏิกิริยาฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้เขาต้องการใครสักคนที่จะมาเป็นสายสืบให้เขาได้ เพราะที่รู้แน่ๆคือเกาะรำพาใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ง่ายๆ มันเป็นโอกาสเดียวที่ผ่านเข้ามา และเขาต้องคว้าโอกาสนี้ให้สำเร็จ คุณกำลังคิดว่านิรชาอยู่บนเกาะนั้น ผมไม่ได้บอกว่าเธออยู่ที่นั่น แต่บอกว่ามีโอกาสสูงมากที่เธอจะอยู่ที่นั่น ตินนิ่งไปอีกครู่หนึ่ง เหมือนกำลังชั่งใจ เขาสูดหายใจเข้าลึก แล้วระบายมันออกมา คุณจะให้ผมไปเสี่ยงในสิ่งที่คุณเดา โอ้โห คิดมากเกินไปแล้วครับ มองโลกในแง่บวก ถือว่าช่วยเหลือราชการ ถ้าคุณไม่สะดวก ผมก็ไม่บังคับนะ แต่การค้นหาน้องสาวคุณ มันก็คงยากขึ้นไปอีก จากข้อมูลที่ได้มา ผมมั่นใจว่าเธอหายไปเพราะกลุ่มอเมนต้าแน่นอน แล้วกลุ่มอเมนต้าพวกนี้ก็เกี่ยวข้องกับเกาะรำพาที่คุณกำลังจะไป ผมเข้าใจครับ คนเราถ้าเอาตัวเองมาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ ต้องมีความกล้าพอสมควร เพราะมันอาจจะนำปัญหามาให้ภายหลังได้ ก็ถือว่าวันนี้ผมแค่มาเยี่ยม แจ้งข่าวข่าวก็แล้วกันครับ ผู้กองชนะสรุปข้อความแล้วยิ้มให้ตินซึ่งยังทำหน้าขมึงถึง จนทำให้คนมองอดสงสัยไม่ได้ว่า ผู้ชายคนนี้ลืมวิธียิ้มไปแล้วหรือยังไง ตินคว้าแก้วชายกดื่มจนหมด แล้วจ้องหน้าผู้กองชนะ พูดเสียงดังฟังชัด คุณรู้จักผมน้อยไป ผู้กองชนะ แพรชมพูที่กำลังนั่งหน้ามุ่ยคิดหนักอยู่ตรงระเบียง รีบล้วงโทรศัพท์มือถือออกมากดรับเมื่อได้ยินเสียงริงโทน หัวใจเธอเต้นถี่กับรายชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ ฮัลโหล ฮัลโหล ออส ออสอยู่ที่ไหน ชมพู่ ฟังออสดีๆนะ เสียงนั้นกระซิบกระซาบ ว่ามาเร็วๆ ออสอยู่ที่ไหน แพรชมพูรีบถามด้วยความร้อนใจ ผู้ เราจะไปหานี้ ฮะ หมายความว่ายังไง เรารู้แล้ว วันนี้อยู่ที่ไหน เรากำลังจะไปช่วยให้ได้ นี้ถูกจับตัวไปจริงๆใช่ไหมออส แจ้งตำรวจสิ แจ้งตำรวจเลย ถ้ารู้ว่านี้อยู่ไหน งานนี้ตำรวจช่วยเราไม่ได้หรอก อ้าว ทำไมล่ะ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ฟังนะผู้ เราจะพานี้กลับมา เพื่อยืนยันกับพี่ติน ว่าเราสามารถปกป้องและดูแลนี้ได้ เชื่อในตัวเรานะผู้ แล้วอย่าเพิ่งไปไหน แล้วออสจะไปยังไง เราจะติดต่อกันยังไงล่ะออส อย่างเงียบสิ อย่าทำให้ผู้กลัวได้ไหม เรามีวิธีแล้วกัน แต่อยากโทรมาเตือนให้ผู้ระวังตัว รอหน่อยนะ ช่วงนี้ก็อย่าไว้ใจใคร อย่าออกไปไหนคนเดียว ยังไง แพรชมพูถามและรอฟัง แต่เมื่ออีกฝ่ายเงียบ เธอจึงเริ่มขึ้นเสียงอย่างร้อนใจ เฮ้ย ออส อย่างเงียบสิ ตอบ ตอบหน่อย ออส ออส ไม่ทันที่จะได้คำตอบ ก็มีเสียงโหวกเวกดังมาจากปลายสาย แพรชมพูพยายามร้องเรียก แต่สัญญาณจากเพื่อนก็ถูกตัดลง พร้อมๆกับความหวั่นวิตกที่กำลังเกิดขึ้นในใจ อย่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวผู้ไปช่วย รอผู้นะ